ตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ตัดสินใจแล้วนี่นี่ เอ้ยเนี่ยเนี่ยเด้อ ว่าจะเอารถแรงคันนี้เนี่ยมันแรงเกินแรงจัด นะว่าจะไปเอาไป turn แล้วว่าจะเอาไป turn แล้ว อย่างนี้ต้อง turn อย่างนี้ต้อง turn นะ เราจะไปยูเทิร์นจักน้อยเนี่ยเขาจะให้เท่าไหร่เนาะ จะได้เท่าไหร่เนาะที่ turn แล้ว turn แล้วครับ นะอย่างนี้ต้อง turn อย่างนี้มันต้อง turn โอ้รถมันแรงเกินนะครับโอ้โหแรงเกินไม่ไหวแล้วครับโอ้ยแรง ตัวปิวเลย นะเครื่องติดปุ๊บโอ้โห แรงเกินคุณผู้ชม แรงเหงื่อย่อยเลย โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้วแรงอย่างนี้นี่ไม่ไหวอย่างนี้ต้อง turn อย่างนี้มันต้อง turn ว่าจะเอาไป turn แล้วครับพ่อแม่พี่น้องไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้ว โอ้มันแรงเกินมันแรงเกินจะได้เท่าไหร่เนาะได้เท่าไหร่เนาะ ร้านก็จะประเมินมาได้สักเท่าไหร่เนาะได้สักกี่หมื่นเนาะเนาะโอ้โอ้โอ้ กลุ้มใจคักแท้กลุ้มใจคักเด้เนี่ยเนี่ยจริงมันแรงเกินนะครับไม่อยากจะ turn เลย เนาะอย่างนี้มันต้อง turn มันต้อง turn ว่าจะเอาไป turn แล้วครับว่าจะเอาไป turn แล้วจะได้เท่าไหร่เนาะแม่พี่น้อง ช่วยบอกผมแน่ช่วยบอกผมแน่ช่วยบอกคอยแน่ ว่าบอกเฮาแน่มันจะได้ตักเท่าใด บึดจักกำเนี่ยฮู้เนาะว่ามันจะได้เท่าใดเนาะ ต้องไปถามร้านก่อนเนาะ ว่าสิไปเว้าถามร้านอยู่นะครับเด้เนี่ยว่าเขาสิฮับบ่เนี่ยนะ ได้จักหมื่นเนาะ